สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการไขความรู้จากครูกรมศิลป์นะครับเป็นรายการที่จะนำทุกท่านไปเรียนรู้ทำความเข้าใจในงานมรดกศิลปวัฒนธรรมของกรมศิลปากรสำหรับรายการในวันนี้นะครับจะตามนโยบายของรัฐบาลที่จะประกาศความพร้อมและแสดงศักยภาพแห่งการเป็นฮับแห่งเฟสติวัลโลกนะครับจัดกิจกรรมเทศกาลสำคัญต่างๆรวมไปถึงกิจกรรมทางด้านศิลปวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมศิลปากรครับจึงกำหนดจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวของกรมศิลปากรเพื่อมอบเป็นของขวัญพิเศษให้แก่นักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกที่จะเดินทางมาเยี่ยมเยือนประเทศไทยครับโดยในวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านพนมบุตรจันทรโชติอธิบดีกรมศิลปากรนะครับท่านจะมาเป็นผู้ให้ข้อมูลในวันนี้โดยมีผมสิทธิพรบุปผานักวิชาการเผยแพร่จากกลุ่มเผยแพร่และประชาสัมพันธ์รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะครับ
ครับ
นะครับต้องขออนุญาตครับ
สวัสดีครับ
กับสวัสดีครับท่าน
สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านครับ
ครับวันนี้เป็นเกียรติอย่างสูงกับรายการครับที่ท่านได้มา
ครับ ยินดีครับ
ได้พูดคุยกันในรายการไขความรู้จากครูกรมศิลป์นะครับในวันนี้นะฮะเป็นเรื่องราวของกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวของกรมศิลปากรนะครับ Thailand Winter Festival นะฮะซึ่งรายละเอียดต่างๆนั้นอยากให้ท่านได้พูดถึงนะครับมีมีมีเรื่องราวอะไรที่จะเอาเล่าให้กับท่านผู้ชมได้รับฟังกันบ้างครับ
ครับ ก็เคยมีคนบอกผมไว้นะครับว่าฤดูหนาวเนี่ยเป็นฤดูแห่งความสุข
ครับ
หากแม้นอากาศมันไม่มีกลิ่น แต่ว่าเรามักจะได้กลิ่นลมหนาวมันโชยมาเมื่อช่วงใกล้ปีใหม่ โดยเฉพาะเมืองไทยที่เป็นเมืองร้อน ในหน้าหนาวคนก็จะได้รับความสุขจากอากาศที่เย็นสบาย
ครับ
ได้นำเสื้อกันหนาวที่มีสีสันสดใสมาแต่งกายให้งดงาม แล้วก็ปีนี้ทราบว่ารัฐบาลได้จัดทำโครงการเฉลิมฉลองในฤดูหนาว
ครับ
ที่เรียกว่า Winter Thailand
ครับ
Festival ก็เป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลที่อยากจะให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจ อยากจะให้ใช้พลังของซอฟต์พาวเวอร์ที่ประเทศไทยมีอยู่อย่างเหลือเฟือเนี่ย
ครับ
ให้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพในช่วงฤดูหนาว
ครับ
กรมศิลปากรในฐานะที่เป็นภาคราชการกระทรวงวัฒนธรรม ก็ได้จัดการเฉลิมฉลองนี้เพื่อสนองนโยบายของราชการเช่นกัน
ครับ
โดยเฉพาะกรมศิลปากรนั้นมีต้นทุนสำคัญก็คือ โบราณสถาน อุทยานประวัติศาสตร์ พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ
ครับ
ซึ่งถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมที่สำคัญ
ครับ
ผมว่าปรากฏการณ์ที่เห็นได้ชัดที่สุดว่า เทรนด์หรือรสนิยมในการเที่ยวโบราณสถานกำลังมาเนี่ย นับตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กันยายนที่เราประกาศให้เมืองโบราณศรีเทพเป็นมรดกโลกเนี่ย
ครับ
ได้รับการประกาศให้เป็นให้เป็นมรดกโลกเนี่ย มันได้เปลี่ยนความเป็นเมืองโบราณศรีเทพไปโดยสิ้นเชิง
ครับ
นักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นจาก หลักร้อยในวันธรรมดากลายเป็นหลักพัน
ครับ
ในวันเสาร์อาทิตย์เพิ่มจากหลักพันเป็นหลายพันแล้วก็เป็นหลักหมื่น
ครับ
ซึ่งปรากฏการณ์เช่นนี้มีให้เห็นไม่บ่อยนัก ต่อเนื่องจากเรื่องศรีเทพก็คือ เรา พบว่าละครเรื่อง พรหมลิขิตที่กำลังออกอากาศหรือ on air อยู่เนี่ย ได้รับความนิยมจาก แฟนละครมากๆทำให้เกิดเรตติ้งใหม่ในยอดคนเข้าชมทั้งดูผ่านไลฟ์สดทั้งดูผ่านสถานีโทรทัศน์ทั้งดูใน
ครับ
YouTube เราก็เห็นว่า เราควรจะทำอะไร ที่มันเป็นการต่อเติมหรือว่า บูรณาการ พลังแห่งซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศเราเข้าด้วยกัน
ครับ
ในเมื่อละครเรื่องพรหมลิขิตนี้อาศัยเรื่องราวในประวัติศาสตร์อยุธยาเป็นหลัก เราก็เลยคิดว่าเราจะ ให้โอกาสแฟนๆละครเนี่ย ได้สัมผัสกับโบราณสถานสำคัญของอยุธยา
ครับ
ในยามราตรีหรือในยามค่ำเป็นพิเศษ
ครับ
เราก็ได้เลือกเอาวัดชัยวัฒนารามซึ่งเป็นโบราณสถานสำคัญเนี่ย ขยายเวลาในการเข้าชม ก็คือวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์ วันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ย
ครับ
เราจะเปิดให้เข้าชมวัดชัยวัฒนารามไปจนถึงสี่ทุ่ม
ครับ
ซึ่งเราเริ่มทำมาแล้วตั้งแต่วันศุกร์ที่สิบสามตุลาคมที่ผ่านมา
ครับ
อันเนี้ยเราเรียกโครงการนี้ว่า เที่ยวโบราณสถานยามราตรี
ครับ
โดยนำร่องที่วัดชัยวัฒนารามก่อน ปรากฏว่าเดือนเศษที่ผ่านมาเนี่ย มันได้สร้างปรากฏการณ์ใหม่ก็คือเขาบอกว่าตอนเย็นตอนค่ำถ้าท่านขับรถผ่านวัดชัยวัฒนารามเนี่ยมันเกิดปรากฏการณ์รถติด รถติดเป็นชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมง
ครับ
และตอนนี้เราได้รณรงค์ให้มีการแต่งชุดไทยชมวัดชัยวัฒนารามเนี่ยปรากฏว่าเจ้าของร้านให้เช่าชุดไทยเนี่ย
ครับ
จำหน่ายขายดีกันมากๆ เขาบอกว่าแต่เดิมที่เคยต้อง จะเรียกว่าแย่งหรือเปล่าคือต้องหาลูกค้าแข่งกันเนี่ย
ครับ
ตอนนี้ทุกคนรวมกันยังไม่พอชุดที่จะให้นักท่องเที่ยวเช่า อันนี้ก็เป็นปรากฏการณ์ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ถือว่าเป็นเรื่องแปลกใหม่แล้วก็เป็นเรื่องที่น่ายินดี
ครับ
ถามว่าที่เล่ามาทั้งหมดยกตัวอย่างวัดชัยวัฒนารามเนี่ยเรากำลังจะสื่อถึงอะไรเรากำลังจะสื่อถึงของขวัญปีใหม่ที่กระทรวงวัฒนธรรมกรมศิลปากรให้ประชาชนก็คือเปิดให้ชมโบราณสถานยามราตรีเป็นหนึ่งในโครงการของกระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมศิลปากรที่จะสนองนโยบาย Thailand Winter Festival ผมไม่แน่ใจผมเรียกถูกหรือเปล่าแต่ว่าประเด็นก็คือความสุขในฤดูหนาวเนี่ยท่านจะได้เห็นโบราณสถานที่มันงดงามในยามราตรี
Festival ครับ ถูกครับ <chuckles> ครับ
ซึ่งไม่เคยเปิดให้เข้าชมแบบนี้มาก่อน
ครับ
โดยเฉพาะวัดชัยวัฒนารามเนี่ยตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาถ้าท่านได้ไปเยี่ยมชมตอนกลางคืนในยามข้างขึ้นหรือพระจันทร์เต็มดวงเนี่ยท่านจะพบว่าความงามแบบนี้มันสวยจริงๆ
ครับ
และมันก็อยู่ใกล้ตัวท่านมากๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเนี่ยมีคนเข้าไปถ่ายรูปยามค่ำคืนยามราตรีแล้วเราก็เฝ้ามองเฝ้ามองนักท่องเที่ยวที่มีความสุขเราเองเป็นฝ่ายให้เราก็มีความสุข
ครับ
จนกระทั่งได้เกิดเป็นโครงการประกวดภาพถ่าย
อืม มีกอง
เที่ยว
มีโครงการแถมด้วยใช่ไหมครับ?
ใช่เที่ยววัดชัยวัฒนา
ครับ
รามยามราตรีใครที่สนใจก็เดี๋ยวน่าจะมีอินโฟกราฟิกขึ้นให้ดู
ครับ
แต่งชุดไทยไปวัดชัยวัฒนารามวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ย
ครับ
ท่านส่งภาพมาที่กรมศิลปากรและส่งเข้าประกวดชิงเงินรางวัลผมก็จะว่ารางวัลที่หนึ่งนี่จะ สองหมื่น บาท
อืม เยอะนะครับท่าน
ใช่แล้วก็ยังมีรางวัลพิเศษสำหรับผู้สูงอายุด้วยนะครับ
ผู้สูงอายุ วันนั้น ที่ผมไปสังเกตกับผู้สูงอายุก็ไม่น้อยเลยนะครับท่าน
ใช่มันเป็นความสุขนะมันเป็นความสุขแล้วก็บางสุขเนี่ยถ้าท่านโชคดีเนี่ยเราจะมีศิลปินของสำนักการสังคีตเนี่ยไปเล่นบรรเลงเพลงให้ท่านฟัง
เดินกันไม่เหนื่อยเลยนะครับ ครับ
ที่วัดชัยวัฒนารามเลยที่เนี่ยเราจะจัดไปจนถึงปีใหม่หรือ
อืม ครับผม
หลังปีใหม่ไปอีกถ้าได้รับเสียงเรียกร้องเพราะฉะนั้นตอนนี้ยอดเข้าชมเนี่ยนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคุณโต
โอ้โฮ
ในเวลา สามถึงสี่ ชั่วโมงเนี่ยแล้วก็ค่าบัตรบางคนถามว่าค่าบัตรเนี่ยเพิ่มไหมก็ไม่ได้เพิ่มค่าบัตรเพิ่มชั่วโมงการเข้าชมค่าบัตรก็ชาวไทยแค่สิบบาทแค่นั้นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าคุ้มกับค่าไฟไหมไม่หรอกแต่เราต้องการหนึ่ง
ครับ ครับ <chuckles> ครับ
หนึ่งคืน
ครับ
คืนความสุข สองสร้างสร้างความภูมิใจ
ครับ
แล้วก็มันก็ยังสืบเนื่องไปถึงพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเจ้าสามพระยาด้วย ที่เป็นพิพิธภัณฑ์จัดแสดงเครื่องทองสำคัญที่สุดในประเทศเรา
ครับ
อาจจะเรียกว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ที่รวบรวมเครื่องทองมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลกก็ได้
ครับ
พิพิธภัณฑ์นี้ปกติสี่โมงจะปิด ในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์วันนักขัตฤกษ์เนี่ยเราก็ยืดเวลาในการปิดไปจนถึงหกโมงครึ่ง เพราะฉะนั้นท่านไปอยุธยาเนี่ย ท่านสามารถที่จะเข้าชมในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับย้ำวันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ยเข้าชมพิพิธภัณฑ์อาคารเครื่องทองเนี่ยพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเจ้าสามพระยาเนี่ยได้ถึงหกโมงครึ่ง
ครับ
และมาต่อที่วัดชัยวัฒนารามได้ถึงสี่ทุ่ม
อืม ครับผม
เท่านี้ยังไม่พอนะครับกรมศิลปากรยังจับมือกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยแล้วก็ สภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวอยุธยา
ครับ
เราจะขยายผลการเปิดโบราณสถานยามราตรีที่อยุธยาเนี่ย ต่อไปอีก ก็คือจะต่อไปจะเริ่มที่วัดราชบูรณะ
ครับ
ซึ่งเป็นที่มาของกรุเครื่องทองที่
โอ้โฮ
ใหญ่ที่สุด
ครับผมไฮไลต์
แล้วก็จะเพิ่มอีก สองสาม วัดเนี่ยในช่วงก่อนปีใหม่เนี่ย ท่านไปอยุธยาครับ วันธรรมดาท่านเหนื่อยล้ามาแล้วกับการทำงานจันทร์ถึงศุกร์ ท่านก็ลองหนีกรุงไปเที่ยวอยุธยาในยามราตรีดู แล้วก็หาโอกาส ผ่อนคลายความเครียดก็ จับจ่ายใช้สอยทานอาหารซื้อ โรตีแล้วก็ค้างสักคืนหนึ่งก็กลับเหมือนเป็นการชาร์จแบตกลับมาทำงาน
อืม ครับ
ไม่เท่านี้นะครับเรายังจะมี เที่ยวโบราณสถานยามราตรีเนี่ยยังจะขยายต่อไปที่อุทยานประวัติศาสตร์พิมาย อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร
ครับ
อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยในเดือนธันวาคมทั้งหมดเนี่ย
ครับ
ติดตามได้ทาง เฟซบุ๊ก ของกรมศิลปากร
ครับ
แล้วก็เป็นที่ที่ผมบอกได้เลยว่าสวยทุกที่
ครับ
สวยแตกต่างกันออกไป สวยแตกต่างสมัยสวยแตกต่างเวลามีบางคนถามผมว่าเอ๊ะแล้วเมืองโบราณศรีเทพที่พูดแต่แรกเนี่ยไม่คิดจะให้ชมยามราตรีเหรอ หลักการของกรมศิลปากรก็คือจะเปิดให้เข้าชมยามราตรีได้เนี่ยโบราณสถานต้องปลอดภัยนักท่องเที่ยวต้องปลอดภัย
อืมครับ
มันต้องเป็นโบราณสถานที่อยู่ใกล้ถนนอยู่ใจกลางเมืองมีความปลอดภัยมากเพียงพอคราวนี้เมืองโบราณศรีเทพเนี่ยเข้าไปค่อนข้างลึก
ครับ
การจะเปิดให้ชมตอนกลางคืนเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นอุปสรรคอยู่
ครับ
แต่ว่าเมืองโบราณศรีเทพก็ยังต้อนรับ เฉลิมฉลองการเป็นมรดกโลกในช่วงเวลาปกติ
อืมครับผม
นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือหนึ่งโครงการ ที่จะเฉลิมฉลองความสุขความสุขฤดูหนาวเนี่ยผมเรียกเป็นไทยแล้วกันเนาะ
ครับ
Thailand Winter Festival เนี่ยกรมศิลปากรก็คือหนึ่งเปิดให้ชมโบราณสถานและพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติยามราตรี
ครับ
สำหรับพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครนี่แน่นอนครับเราเปิดอยู่แล้ว
ครับ
เป็นแหล่งรวบรวมประวัติศาสตร์ชาติไทยโบราณวัตถุชิ้นเยี่ยมทุกยุคทุกสมัยเนี่ยอยู่ในพิพิธภัณฑ์พระนครแล้วเดี๋ยวนี้เราปรับปรุงใหม่เป็นมาตรฐานสากล
ครับ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์วันนักขัตฤกษ์เนี่ยเข้าใจว่าจะเปิดถึงสองทุ่มด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยมาได้เลยครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกว่ากิจกรรมแบบนี้เราไม่ได้มีเฉพาะที่ใดที่หนึ่งเราจัดให้เข้าชมยามราตรีเนี่ยวัดชัยวัฒนาราม
ครับ ครับ
พิพิธภัณฑ์อาคารเครื่องทอง
ครับ
ปราสาทหินพิมาย
ครับ
อุทยานกำแพงเพชร
ครับ
อุทยานสุโขทัย
ครับ
ต่อไปจะเปิดที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติน่านคุณโตเคยไปแล้วใช่ไหมเมื่อเร็วๆนี้
ครับผม ครับ
อันนี้เป็นวังเจ้าเมืองเก่าสวยมากๆเป็นจวนเจ้าเมืองเก่า
ครับ
แล้วก็อาจจะเปิดที่นารายณ์ราชนิเวศที่ลพบุรีซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเหตุการณ์ประวัติศาสตร์สมัยพระนารายณ์มหาราช
ครับ
เราก็เลยคิดแคมเปญขึ้นมาว่าท่านที่ไปดูในยามราตรีเฉพาะยามราตรีนะครับไปสแตมป์บัตรท่านสแตมป์บัตรครบห้าที่
อืม
ตั้งแต่เดือนธันวาคม
ครับ
ไปจนถึงวันที่สองมกราคมหกเจ็ด
ครับ
ท่านมารับของรางวัลที่เราอ้าวสรุปหนึ่งท่านต้องติดตามว่าเราเปิดให้ชมยามราตรีที่ไหนบ้าง
ครับ
ถ้าไปชมครบห้าแห่งภายในวันที่สองมกราคมคือต้นปีหน้าท่านเอาบัตรที่สแตมป์มาแสดงหลักฐานท่านรับรางวัลที่เรา
ครับ
อยากรู้ไหมครับว่ารางวัลเป็นอะไร
อือฮึ อยากครับ
ปีนี้กรมศิลปากรเนี่ยก่อตั้งมาครบหนึ่งร้อยสิบสองปี
ครับ
กรมศิลปากรเนี่ยเรามีศูนย์รวมจิตใจก็คือพระพิฆเนศ
ครับ
กับพระพุทธรูปสำคัญก็คือพระพุทธสิหิงค์
ครับ
เป็นพระพุทธรูปสำคัญอันดับสามของประเทศไทย
ครับ
ประดิษฐานอยู่ภายในพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนคร
ครับ
แล้วก็เราหนึ่งร้อยสิบสองปีเนี่ยเราได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตเนี่ยสร้างพระพุทธสิหิงค์จำลองขึ้นมาเป็นพระพุทธรูปแล้วก็เป็นเหรียญ
ครับ
เป็นกริ่งซึ่งผมไม่อยากจะมาเล่าตรงนี้เลยเพราะว่าเดี๋ยวผมก็ถูกทางพัสดุเขาดุอีกว่าเอามาขายแล้วก็ของก็ไม่พอขายตอนนี้แต่ก็บอกว่าตอนนี้เรากำลังทำพระพุทธสิหิงค์จำลอง
ครับ ครับ
เป็นพระพุทธรูปกับเป็นเหรียญแล้วก็ตอนนี้ได้ทราบว่าของใกล้หมดแล้ว
ครับ ครับ
อันนี้ไม่ไม่ได้ขายของนะครับแต่ว่าถ้าท่านสนใจอ่ะน่าจะยังพอมีเหลืออีกไม่มาก
ครับ
ท่านก็ติดต่อได้ทาง Facebook ของกรมศิลปากร
ครับ
แต่กำลังจะเชื่อมโยงว่าใครที่สแตมป์บัตรได้ครบห้าที่ยามราตรีเนี่ย
ครับ
ท่านเอาบัตรที่สแตมป์ห้าใบเนี่ย ต้องไม่ซ้ำกันนะ ไม่ใช่ไปกันห้าคนที่เดียวไม่ได้นะครับ
ครับต้องห้าที่ฮะ
ต้องห้าที่แล้วก็ต้องปั๊มว่าเป็นช่วงราตรีเนี่ยท่านมารับเหรียญพระพุทธสิหิงค์
ครับ ครับ
เนื้อพิเศษเป็นเนื้อชินได้ที่กรมมีแค่
โห เนื้อพิเศษด้วย
ร้อยรางวัลเท่านั้นนะครับ
ครับผม
ส่วนพระพุทธรูปกับเหรียญเนี่ยจริงๆไม่อยากโฆษณาแต่ไม่อยากให้พลาด เพราะว่า มีพิธีมหาพุทธาภิเษกใหญ่
ครับ
ในพระที่นั่งพุทไธสวรรค์ซึ่งโยงสายสิญจน์จากองค์พระพุทธสิหิงค์มาเลยเนาะ
ครับ
แล้วก็จะประดิษฐานวัตถุมงคลทั้งหมดเนี่ยไว้หนึ่งราตรี
ครับ
จะพุทธาภิเษกวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนเนี้ย
ครับ
แล้วก็ใครที่เช่าบูชาก็มารับได้ในวันที่ ห้า ธันวาคมเป็นวันชาติไทยเป็นต้นไป
อืม ครับผม
นะครับ อันดับที่หนึ่งก็คือเนี่ยเรื่อง โบราณสถานยามราตรีเรื่องพิพิธภัณฑ์ยามค่ำคืนเป็นหนึ่งในของขวัญที่กรมศิลปากรเนี่ย จะมอบให้ท่าน
ครับ
เป็นการเฉลิมฉลอง Thailand Winter Festival เนาะเรียกกลับกัน
ครับ
ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ให้รู้ว่าเนี่ยเราได้สนองนโยบายของรัฐบาลโดยเราได้นำเอาต้นทุนวัฒนธรรมที่กรมศิลปากรดูแลอยู่เนี่ย ทำให้เกิด พลังแห่งซอฟต์พาวเวอร์อย่างแท้จริง
ครับ
แล้วก็หนึ่งสองพลาดพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง เราจะไปจัด Light and Sound ที่เวียงกุมกามจังหวัดเชียงใหม่
ครับ
หลายคนถามว่าเวียงกุมกามเนี่ยคืออะไร
ครับ
เวียงกุมกามเป็นเมืองโบราณที่ พระเจ้ามังรายมหาราชปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์มังรายผู้สร้างเมืองเชียงใหม่เนี่ย สร้างเมืองเวียงกุมกามขึ้นก่อนสร้างเมืองเชียงใหม่
ครับ
แล้วก็เป็นเมืองโบราณที่มีโบราณสถานสวยๆเนี่ยหลายแห่ง
ครับ
กรมศิลปากรจะนำโขนชุดใหญ่ ของสำนักการสังคีตไปแสดงที่เวียงกุมกามในวันศุกร์ที่หนึ่งและวันเสาร์ที่สองธันวาคมนี้
ครับ
ไม่มีการเก็บบัตรนะครับไม่มีการ
ครับ
จำหน่ายบัตรใดๆทั้งสิ้น
ครับ
เป็นการให้ชมฟรีผมย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า เวียงกุมกามจังหวัดเชียงใหม่ วันที่หนึ่ง วันที่สองนี้
ครับ
ธันวานะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยจะมีการแสดงโขนชุดใหญ่ของกรมศิลปากร
ครับ
ประกอบ Light and Sound
ครับ
ท่านไปจับจองที่นั่งเพราะทราบว่าเดี๋ยวเขาจะมีตลาดหรือที่เขาเรียกว่ากาดยามค่ำเนี่ยมาจำหน่ายอาหารจำหน่ายของที่ระลึก บรรยากาศแบบล้านนา
ครับ
นะครับไม่ควรพลาดผมไม่แน่ใจว่าเสียงที่กำลังออกอากาศอยู่นี้ได้ยินไปถึงพ่อแม่พี่น้องชาวเชียงใหม่หรือเปล่าแต่อยากให้ท่านไป
ครับ
อันนี้ก็เป็นของขวัญอีกอย่างหนึ่งที่ว่ากรมเนี่ย ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน ซึ่งก็ผมเข้าใจว่าเดี๋ยวนี้อย่างที่ผมบอกว่าความนิยมในการท่องเที่ยวโบราณสถานกำลังมา
ครับ
ผมหวังว่านี่ไม่ใช่กระแสแต่จะเป็นจุดเริ่มต้น
ครับ
เราเอาสิ่งที่บรรพบุรุษไทยสร้างไว้ให้เนี่ยมาต่อยอด
ครับ
แล้วก็มาทำให้ท่านเห็นว่าซอฟต์พาวเวอร์นั้นมีจริง สร้างเศรษฐกิจได้จริงนะครับ
ครับ
ตอนนี้ที่เมืองโบราณศรีเทพเนี่ย ใครไปก็เห็นไอศครีมรูปคนแคระเนาะ
ครับ
ตอนนี้แท่งละ ห้าสิบ บาท กรมวันนั้นไปซื้อรับรอง พี่น้องสื่อมวลชน
ครับ
ร้อยแท่งลดให้แท่งละหนึ่งบาทเหลือสี่สิบเก้า
<chuckles> เลขสวยฮะ
ใครจะคิดว่าวันหนึ่งลวดลายคนแคระที่อยู่บนเจดีย์เอามาทำเป็นไอศครีมขายได้
ครับ
ตอนนี้กรมศิลปากรก็ส่งสำนักช่างสิบหมู่ไป อบรมการทำของที่ระลึก
ครับ
จากลวดลายโบราณต่างๆที่เมืองโบราณศรีเทพ
ครับ
เข้าใจว่าท่านไปศรีเทพปีใหม่เนี่ยท่านจะได้ซื้อของที่ระลึกที่มาจากการผลิตของชาวบ้านจริงๆ
ครับ
และกรมก็จะส่งเสริมในโบราณสถานอื่นๆต่อไป
ครับ
ผมไม่แน่ใจว่าเล่ามาเนี่ย หมดเวลาหรือยังแต่ว่าจริงๆอ่ะมีจะเรื่องให้มีเรื่องให้จะเล่าให้ฟังอีกเยอะแต่ว่าวันนี้ก็คงเอาเท่านี้ก่อนนะ
ครับ ครับ
พอประมาณ
ฮะ
ก็อยากให้ติดตามนะครับงานของกรมศิลปากร เราติดตามได้ทางช่องทางไหนบ้างเรามี Facebook ใช่ไหม
มี Facebook ของกรมศิลปากรนะครับ แล้วก็มี Facebook ของกลุ่มเผยแพร่ กรมศิลปากรนะฮะ
ครับ
แล้วก็รายการของเราเนี่ยมีเผยแพร่ผ่านช่องทาง YouTube นะฮะรายการไขความรู้จากครูกรมศิลป์
ครับ
ซึ่งท่านสามารถทุกท่านสามารถติดตามรับชมข่าวสารต่างๆได้เลยนะฮะ
ครับ ครับ ได้ทราบว่าคนก็นิยมดูมากนะไขความรู้จากครูกรมศิลป์เนี่ย
ครับ
เป็นปีที่เท่าไหร่แล้วจัดมา
โอ้โห จัดมาตั้งแต่ สอง ก่อนโควิดนะฮะ
สองระหว่างโควิดเนาะอืม
สี่ปีสี่ปีครับ ก่อนโควิดครับ
บางตอนได้รับความนิยมเนี่ยตอนไลฟ์สดดูกันสิบห้าคนยี่สิบคนนี่ก็ถือว่าเยอะนะ
นะฮะ เยอะครับ
เออ
ฮะ
มาดูย้อนหลังอีก
เดี๋ยวย้อนหลังอีกเยอะฮะ โดยเฉพาะวันนั้นนะฮะ ที่เรื่องของศรีเทพเยอะมากนะ
อืมเยอะมากใช่ไหมครับ
ที่ท่านรองสถาพร ท่านพูดตอนนี้ท่านเป็นผู้ตรวจราชการนะ
ครับครับ อ่าใช่ครับ
ท่านพูดได้เยอะมากฮะ คนดูกันเยอะมาก
ครับ นะครับก็ฝากไว้ว่า
ครับ
ขอให้มีความสุขกับฤดูหนาวครับ
ครับ
มันจะหนาวน้อยจะหนาว ไม่นานก็ตักตวงช่วงเวลาดีๆเช่นนี้เอาไว้นะครับ ถ้าจะไปอยุธยาศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็อย่าลืมสำรองที่พัก
ครับ
นะครับก็ถ้าเกิดว่าไปก็ เจอรถติดที่หน้าวัดชัยวัฒนารามก็อย่าอารมณ์เสียเนาะ
อย่าเพิ่งตกใจใช่ไหมครับ
ก็แวะชมซะเลยครับผมขอบคุณมากนะครับวันนี้ครับผม
ครับ ครับครับผมครับ กราบขอบคุณครับท่านอธิบดีครับแต่เดี๋ยวขออนุญาตท่านยังนั่งอยู่กับเราก่อนนะฮะ
ครับขอบคุณมากครับ ครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตเสริมที่ท่านพูดนิดนึงนะฮะ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ นอกจากนี้นะฮะ เอ่อ เรื่องของที่ระลึกของผมขออนุญาตเสริมท่านอธิบดีอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เอ่อ ผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวของกรมศิลปากร Thailand Winter Festival นะครับ
ครับ
ที่สะสมบัตรเข้าชมโบราณสถานและพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติที่จัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวของกรมศิลปากรนะครับ เอ่อ Thailand Winter Festival พูดอีกครั้งก็ได้นะฮะ อาจจะมีตราประทับกิจกรรมดังกล่าว ห้า บัตร ห้า สถานที่นะครับ เจ้าหน้าที่จะประทับตราในบัตรเข้าชมณจุดจำหน่ายบัตรเริ่มกิจกรรมนี้นะฮะตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด นะครับและสามารถนำบัตรเข้าชมโบราณสถานและพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติที่ประทับตราแล้วอย่างน้อย ห้า บัตร ห้า สถานที่ครับผมนะฮะมารับของที่ระลึกได้ที่อาคารกรมศิลปากรนะครับที่เทเวศนะฮะชั้นสามมาที่กลุ่มเผยแพร่และประชาสัมพันธ์เลยนะครับเริ่มมารับได้ตั้งแต่วันที่สองมกราคมพุทธศักราช
ใช่ ครับผม
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปนะครับจนกว่าของที่ระลึกจะหมดนะครับซึ่งจะกำหนดแจกเพียงหนึ่งร้อยชุดเท่านั้นนะฮะจะเป็นเหรียญเนื้อพิเศษพระพุทธสิหิงค์รุ่นครบหนึ่งร้อยสิบสองปีกรมศิลปากรนะครับยังไม่หมดนะฮะท่านอธิบดีแจก
ครับ ใช่ ร้อยสิบสองปีกรมครับ
<laughs> นะครับจะมีสมุดภาพไดอารี่นะครับ
ปีใหม่ปีใหม่ทุกปีปีนี้เป็นเรื่องเครื่องทองอยุธยา
ครับผม อ๋ออย่างที่ท่านพูดถึง
ใช่
พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยานะฮะ
ครับ ครับ
ครับ
ไอ้ก็แจกเนาะ
แจกครับนะฮะแล้ว
ครับ เราแจก
ครับ
ผู้มีอุปการะคุณแต่ใครจะอุดหนุนเราก็ขายเนาะอ่าครับผม
ครับ ครับ ฮะนอกจากนี้ฮะยังไม่หมดนะครับท่านครับยังมีภาพชุดปฏิทินชุดมรดกเรียงรอง เครื่องทองอยุธยา
ครับ
นะครับโหงานนี้ถ้าใครได้ไปรับรองว่าต้องเป็นคอลเลกชันนะฮะ
รับรองครับบางทีกรมก็แถมให้
ครับ
เดือนมิถุนายนบางทีก็พิมพ์ในปฏิทินก็มีสามสิบเอ็ดวันก็มี มีไหมไม่มีเนาะ
<laughs> ไม่มีครับ
ไม่มี ตรงหมดข้างขึ้นข้างแรมวันนักขัตฤกษ์เนาะ
ตรงหมด ก็คือแรมวันอยู่นะครับตอนแรกตรงหมดครับ
โอเคครับผมได้
ฮะ
ครับ
ก็วันนี้ฮะต้องขอขอบพระคุณครับท่านพนมบุตรจันทรโชติอธิบดีกรมศิลปากรนะครับที่มาเป็นผู้ให้ข้อมูลในเรื่องราวดีวันนี้ตอนกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวของกรมศิลปากรนะครับ
ครับ
Thailand Winter
Festival ครับ
Festival นะครับต้องขอต้องขอกราบขอบพระคุณท่าน
ขอบคุณคุณโตมากครับขอบคุณท่านผู้รับชมทางบ้านครับขอบคุณมากครับ
นะครับครับผม นะครับเดี๋ยวอีกนิดนึงนะครับท่านครับผมขออนุญาต ทิ้งท้ายทั้งนี้ท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการได้ทาง Facebook Live กรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมและ Facebook Live กลุ่มเผยแพร่กรมศิลปากรนะครับและยังสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube Channel กรมศิลปากรรายการไขความรู้จากครูกรมศิลป์เพื่อติดตามข่าวสารต่างๆของกรมศิลปากรสำหรับวันนี้นะครับท่านอธิบดีกรมศิลปากรและผมนะครับขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนและพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ